ผู้ใช้งานหลายคนพบปัญหาว่าตัวรีโมทเนี่ยมันยิงด้วยกันได้หมดเลย มันติดปัญหาเมื่อแอร์สองตัวมันติดตั้งไว้ในห้องเดียวกันเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาจะเปิดก็ต้องเปิดพร้อมกัน เวลาจะปิดก็ต้องปิดพร้อมกัน ตั้งค่าอะไรก็รับสัญญาณได้เหมือนกันหมดครับ ปัญหานี้จะแก้ยังไง มีคำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้เรามาอยู่ในเรื่องของเครื่องปรับอากาศกันอีกแล้วนะครับ มีผู้ใช้งานหลายคนนะครับ ผมที่ใช้งานแอร์ ไดกิ้นอินเวอร์เตอร์นะครับอยู่นะครับพบปัญหาว่าตัวรีโมทเนี่ยมันยิงด้วยกันได้หมดเลย มันติดปัญหาเมื่อแอร์สองตัวมันติดตั้งไว้ในห้องเดียวกันเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาจะเปิดก็ต้องเปิดพร้อมกัน เวลาจะปิดก็ต้องปิดพร้อมกัน ตั้งค่าอะไรก็รับสัญญาณได้เหมือนกันหมดครับ ก่อนอื่นนะครับผมที่จะมาดูวิธีการแก้ปัญหานี้กันนะครับ ต้องทำความเข้าใจในเรื่องของรีโมทก่อนนะครับ รีโมทของไดกิ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะยิงด้วยกันใช้ด้วยกันได้กันแทบจะทุกรุ่นนะน้อยรุ่นมากครับที่จะสามที่ไม่สามารถยิงด้วยกันได้นะครับ ซึ่ง มันส่งผลทำให้มีรีโมทตัวเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานเปิดปิดแอร์ได้แทบจะทุกรุ่นครับ ถึงแม้จะเป็นคนละรุ่นกันแต่จะแตกต่างกันที่ฟังก์ชันย่อยๆครับ แต่ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยจะกดด้วยกันยิงด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแอร์อยู่ ห้องละตัวห้องละตัวครับ เราก็เลือกที่จะ เก็บรีโมทไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกใช้รีโมทเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เปิดใช้งานกับแอร์ทุกเครื่องก็ได้ครับ อีกตัวหนึ่งก็เก็บไว้เป็น spare นะครับ ยกตัวอย่าง อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากครับ เราได้เก็บรีโมทไว้เป็น spare โดยเฉพาะรีโมทที่มันเป็นรุ่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ของช่างแอร์ในตัวอย่างตรงนี้นะตัวนี้จะสีขุ่นๆหน่อยนะครับ มันเป็นของเก่าตัวเก่านี้ยังใหม่กว่าก็เป็นสีขาวนะครับ แต่จริงๆเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีปัญหานะครับ เมื่อ มันเป็นห้องรับแขกหรือห้องขนาดใหญ่ครับ แล้วมันติดแอร์สองตัวนะครับ เรากดตัวนี้ มันจะติดพร้อมกันทั้งสองตัวครับ จะกดตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็ยิงเหมือนกันทั้งสองตัว แล้วจะทำยังไงให้มันสามารถแยกกันได้ รีโมทตัวนี้เป็นของเครื่อง A รีโมทตัวนี้เป็นของเครื่อง B เดี๋ยวจะมากดให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ช่างแอร์มีแอร์เพียงแค่ตัวเดียว แต่จะทดสอบให้เห็นก่อนว่า ตัวแอร์เนี่ย ตัวรีโมทเนี่ย สามารถยิงแล้วก็เครื่องตอบสนองเหมือนกันทั้งสองตัวครับ รับสัญญาณเหมือนกันนะครับ ให้เห็นเรื่องของสวิงนะครับ แล้วก็ speed พัดลมให้เห็นว่ามันสามารถที่จะเปิดปิด หรือว่าปรับ speed แล้วเครื่องมีการตอบรับนะครับ มีเสียงตอบรับ และก็มีไฟกระพริบที่หน้าเครื่องนะครับ แสดงบอกว่ามันรับสัญญาณรีโมทของเราที่เรากดไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวช่างแอร์จะทำให้เห็นว่า เราจะสามารถแยกช่องสัญญาณได้ยังไงนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้ไปช่างแอร์จะทำให้ รีโมทตัวนี้นะครับ ยิงรีโมทยิงเครื่องตัวนี้ได้นะครับและรีโมทตัวนี้ ยิงไม่ได้ สมมุติว่ามีแอร์อยู่สองตัวนะครับผมแล้วจะทำให้เครื่องนี้เป็นของเดิมเลยเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันเดิมๆทุกอย่างนะครับ ช่องเดิม ช่องสัญญาณเดิม เครื่องเดิมรีโมทตัวเดิม ส่วนตัวนี้ ช่างแอร์จะเปลี่ยนช่องสัญญาณรีโมทนะครับให้มันเป็นอีกช่องนึงนะครับ โดยจะต้อง ตั้งค่าที่ตัวรีโมทแล้วก็ตั้งค่าที่ตัวเครื่องนะครับ โดยทำยังไงครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ช่างแอร์จะทำให้มันยิงด้วยกันได้แค่รีโมทตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้จะยิงไม่ได้อีกต่อไปนะครับผม นั่นแสดงว่ารีโมทก็จะแยกด้วยกันได้นะครับ บังเอิญว่าช่างแอร์มีแอร์เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้เห็นภาพได้นะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ จะต้องทำการปิดเบรกเกอร์ของแอร์ตัวนี้ไว้ก่อนครับ ตัวนี้สมมุติว่าตัวนี้เป็นตัว A เราไม่ต้องการจะตั้งอะไรมันใช้แบบเดิมทุกอย่าง original นะครับ แล้วรีโมทตัวนี้ก็ยังคงเป็นของเครื่อง A ดังนั้นคำแนะนำแรกก็คือ step ที่หนึ่งก็คือให้ทำการปิดเบรกเกอร์ของแอร์ตัวนี้ไว้เลยนะครับ ย้ำว่าให้ปิดเบรกเกอร์ของแอร์ตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนแอร์ตัว B นะครับ หรือแอร์ตัวที่สองไม่ต้องปิดนะครับ เปิดเบรกเกอร์เอาไว้ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้วิธีการจูนรีโมทนะครับ จะทำให้ดูนะครับผม โดยให้เราทำการ หงายรีโมทขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอด ถอดรางถ่านนะครับ ถอดถ่านออกนะครับ ถอดถ่านออกแบบนี้นะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ เป็น jumper นะครับ เป็น jumper ก็คือเป็นลวดนะครับ นะครับ มีเหมือนกันแต่อยู่คนละตำแหน่ง จริงๆรีโมทสองตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละล็อตกัน ดังนั้นตำแหน่งในการ ตำแหน่งของ jumper ก็เลยอยู่คนละจุดกัน อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีให้ผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ ว่าถ้าไปเจอบางทีเนี่ยมันอยู่ตรงรางถ่าน บางทีมันอยู่ด้านบนนะครับ แต่ไอ้ jumper ตัวนี้ครับ เราจะต้องทำการตัดมันออกจากกันนะครับ โดย เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราจะทำการ ใช้ช่องเดิมสำหรับรีโมทตัวสีขาวนี้นะครับ และเราจะทำการเปลี่ยนช่องสำหรับรีโมทตัวนี้ แต่ผมยกตัวอย่างกรณีหากเราเจอรีโมทแบบนี้เนี่ยให้เราทำการ ตัด jumper ตัวนี้ออกจากกันครับ โดยถ้าเป็นตัวนี้ก็ตัดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ตัดตรงนี้ตัดออกนะครับ โดยใช้กรรไกรตัดเล็บหรือว่าจะเป็นคีมครีมตัดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือบ้านๆก็ใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับ แต่ว่ากรรไกรตัดเล็บมันเมื่อเรามาใช้แบบนี้แล้วอาจจะทำให้มันไม่คมได้นะครับ ดังนั้นอาจจะต้องเอากรรไกรเก่าหรือให้เราทำใจนะครับว่ากรรไกรตัดเล็บมันจะเสียหายได้นะครับ โดย ขอ ไม่ทำอะไรกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมจะอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าตัวนี้จะใช้ช่องเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ผมจะให้เห็นว่าถ้ากรณีต้องการทำตัวนี้ก็คือตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้องทำการตัด jumper ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ตัดให้มันออกจากกันเพียงแค่นี้นะครับ ไม่ต้องตัดแล้วมันถอดทิ้งนะครับ เผื่อกรณีเราต้องการที่จะทำให้มันเหมือนเดิม เราสามารถที่จะเอามันมาแล้วก็บัดกรีเชื่อมกลับมาได้นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อยครับ เป็นการตั้งช่องที่รีโมทตัวนี้อย่างที่บอกว่าขอย้ำว่าไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาลองทดสอบยิงสั่งงานเครื่องดูก่อนนะครับ รีโมทสีขุ่นด้านขวาเราทำการตัด jumper แล้วนะครับ มาลองดูว่ากดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกดสั่งงานแล้วปรากฏว่ามันไม่สามารถกดสั่งงานเครื่องเครื่องไม่ตอบรับนะครับ แต่รีโมทตัวด้านซ้ายตัวที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเนี่ยยังกดสั่งงานได้อยู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับกดไม่ได้นะครับส่วนตัวด้านซ้ายยังกดได้อยู่ปกตินะครับ สั่งงานได้ทุกอย่าง มาดูวิธีการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ แต่เราต้องสั่งงานด้วยรีโมทนะครับ โดยการทำการกดปุ่ม temp ขึ้น temp ลงนะครับ กดไว้ตรงกลางได้เลยครับ พร้อมกับปุ่ม off สีเหลือง ให้ขึ้นคำว่า เอส ซี นะครับ จากนั้นกดปุ่ม temp ขึ้นลงนะครับ เปลี่ยนนะครับให้เป็นตัว A แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มแฟนแล้วก็ยิงใส่เครื่องหนึ่งครั้ง เห็นว่าเมื่อกดปุ่มแฟนไฟตรงหน้าเครื่องจะมีไฟกระพริบนะครับ ให้ทำการกดปุ่มปิดเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องหนึ่งครั้ง แล้วไฟ power ที่หน้าเครื่องจะหยุดกระพริบครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ โดยมันจะกระพริบอยู่นั้นหนึ่งนาทีนะครับ เราต้องกดภายในหนึ่งนาทีนะครับ ถ้าช้ากว่านั้นก็จะหยุดยกเลิกนะครับ วิธีการออกก็ต้องกดปุ่มแฟนค้างเอาไว้ครับ ทีนี้มาลองทดสอบกดดูใหม่นะครับ เห็นว่ารีโมทตัวที่เราทำการตัด jumper นะครับ ตัวด้านขวานะครับ สามารถกดได้แล้วนะครับ กดสั่งงานได้ตามปกติ แต่รีโมทตัวด้านซ้ายนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะกดไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการตั้งช่องสัญญาณรีโมทนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างแอร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ